จัดใหญ่ให้กระหึ่ม เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม งานจำหน่ายรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดีมีรับประกัน รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีด้านยานยนต์แบบครบวงจร ห้าถึงเก้า กรกฎาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา เข้าชมฟรี
ในส่วนที่เห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นโซนของรถยนต์ใช้แล้วนะครับหรือว่ารถยนต์มือสองนั่นเองนะครับซึ่งตั้งแต่การจัดงานในปีแรกนะครับครั้งแรกของ Fast Auto Show Thailand เลยเนี่ยนี่เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับเพราะว่าการที่จะเลือกซื้อรถยนต์มือสองสักคันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของความกังวลในเรื่องของคุณภาพเรื่องของการรับประกันเพราะนั้นในงานเนี่ยนะครับต้องบอกว่ารถยนต์มือสองทุกคันเนี่ยรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมีเงื่อนไขในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของรถไม่ตัดต่อไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่ไฟไหม้ไม่ผ่านการจมน้ำที่สำคัญคือต้องถูกต้องตามกฎหมายโอนทะเบียนได้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เรายืนยันมาโดยตลอดนะครับแล้วคนที่มาเลือกซื้อรถยนต์ในงานเนี่ยก็จะได้รับคุณภาพดีๆแบบนี้ไปนะครับปีนี้ต้องบอกว่ามีผู้ประกอบการที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดาศรีนครินทร์นะครับ ดี ดี เอส Car Center รถเศรษฐีนะครับ The Best Service นะครับแล้วก็ The One พัฒนาการ มีในส่วนของโยรัชดาคาดีชัวโอเคแล้วก็แน่นอนครับต้องบอกว่ารถยนต์มือสองของคนไทยสัญชาติไทยครับคาฮีโร่นะครับก็ถือว่ามาแรงทีเดียวก็เข้ามาร่วมกับงานในครั้งนี้ด้วยส่วนคนที่ชอบ Mercedes-Benz มือสองนะครับแล้วห่วงเรื่องการรับประกันมีรถที่มีการรับประกันนะครับจาก Mercedes-Benz เค้งหงทองนะครับ Certify นะครับที่ใครมาดูก็อาจจะบอกว่าแหมราคาน่าสนใจทีเดียวแล้วก็มีเงื่อนไขการรับประกันด้วยนะครับยังไงก็ตามนี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่มาในงานแล้วอยากให้มาชมกันนะครับลองขับลองนั่งดูได้นะครับที่สำคัญเลยคือมีเงื่อนไขข้อเสนอพิเศษจากทางกรุงศรีออโต้คอย support ด้วยครับ ส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับต้องบอกปีนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าหลายคนให้ความสนใจนะครับแต่ว่าในงานนี้เราไม่ได้ มุ่งไปในเรื่องของการจำหน่ายนะครับอยากให้ทุกคนมาสัมผัสเรื่องของประสบการณ์การใช้รถยนต์ไฟฟ้ารู้จักรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งขั้นตอนง่ายมากนะครับเดินอยู่ในฮอลล์แอร์เย็นๆเนี่ยนะครับมาลงทะเบียนนะครับสแกน คิว อาร์ Code แล้วเลือกเลยครับว่าอยากลองนั่งรถคันไหนนะครับมีเจ้าหน้าที่ทดลองขับนะครับ ให้เรานั่งนะเนื่องจากความปลอดภัยนะฮะเราก็จะได้รู้สึกว่า feeling การนั่งรถยนต์ไฟฟ้าเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆเป็นยังไงบ้างเรียกว่าดูฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็สิ่งที่ผมอยากให้เห็นเลยคือพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งในฮอได้ครับถ้าเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่สามารถวิ่งในฮอได้เพราะนั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสามารถที่จะนั่งแล้วก็วิ่งในฮอแบบนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมรอเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่เขามาขับนะครับเรานั่งอย่างเดียวครับ ก็ Lexus คันนี้นะครับเป็นหนึ่งในรถที่สามารถมาทดลองนั่งได้นะครับนอกจาก Lexus คันนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามีทั้ง เอ็ม จี สี่ นะครับแล้วก็มีรถต้องบอกรถรถบรรทุกนะครับเพื่อการพาณิชย์อย่าง ซี พี Foton นะครับแล้วก็มีรถอย่าง Neta V นะครับเรียกว่ามีรถไฟฟ้ามาให้ลองดูลองนั่งหลากหลายรุ่นทีเดียวครับ